กดไลค์ เรื่องนะครับ การกดยอดไลค์เนี่ยคือสำคัญ ถ้าอาจจะเป็นการสนับสนุนเป็นการส่วนตัวหรือว่า ชื่นชอบแบบได้14 วันเป็นเดือน ก็ไม่ครับ นี่ก็คือการไปกดติดตาม รัวๆนะครับ ไป อยากจะให้ถึงข้อกำหนดผู้ติดตามเร็วนั่นเองนะครับ อันที่ 3ครับก็คือ ไปกดติดตาม เพื่อนจำกัด บัญชีจำกัดการสร้างรายได้นั่นเองครับหลายท่านหลายคนก็24 ชั่วโมง หลายท่านหลายคนก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับ เป็น 7 วันขอบคุณสวัสดีครับ ครับบ่ว่าจะเป็นการแชร์ ไลฟ์สด หรือว่าแชร์คลิปของเพื่อน หรือว่าไอ้ที่เฮา สนิท หรือว่าต้องการสนับสนุนเต็มนั่นเองนะครับ อันที่ 3ครับก็คือ ไปกดติดตาม เพื่อน ครับเทียบเรียกกับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับอยู่สวนผลไม้ นะครับนอกจากช่วงพลบค่ำอากาศร้อนอบอ้าวพอสมควร นะครับนี่ผมก็ กดติดตามแล้วก็เสียดชันบ่หมด อายุก็คือ เพื่อนเฮาหรือว่าผู้ติดตามไผก็ตามครับมาแสดงความคิดเห็นในกล่องความคิดเห็นเฮาออกไปอีกนั่นเองนี่ครับก็คือข้อที่2นะครับ การที่เฮาจะตอบคอมเมนต์ก็ให้เว้นระยะห่าง ตอบเป็นบางคลิปแล้วก็ออกมาจะหลาย ตอบคอมเมนต์เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆอยู่ ในกล่องแสดงความคิดเห็นก็ดิ่งเฮาคืออยู่ใส ก็ตามนั่นเองครับถ้าหลายแต่ละคนยังขืนนั่งอยู่ใต้ร่มเงาของต้น อินทผลัมนั่นเองนะครับอยู่ในสวนของเฮาครับครับก็ พี่น้องต้องพึงระวังนะครับ การที่เฮา ยาว นานเกินไปครับ หลายช่องเลยครับ ตอบคอมเมนต์รัวๆก่อนเขาจะบล็อกครับเขาจะบอกเลยว่าออกไปอีกบ่มีกำหนดนั่นเองครับกับทริปนี้มีสาระดีมีประโยชน์แน่นอนครับ เป็นกำลังใจครับให้พี่ๆน้องๆและท่านและคนที่ยังบ่ผ่านเกณฑ์ในการสร้างรายได้นั่นเองสำหรับทริปนี้ ครับทริปนี้ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆครับอยู่สวนผลไม้ นะครับนอกจากช่วงพลบค่ำอากาศร้อนอบอ้าวพอสมควร นะครับนี่ผมก็ จนเกิน ประมาณนั่นเองครับก็คือไปหวัง ที่จะเร่งนะครับเร่งจำนวนผู้ติดตามให้ถึงไอ้ข้อกำหนดของเขาก็คือ 5,000 คนนั่นเองครับคลิป ที่ดีๆมีสาระ นั่นเอง นี่ก็คือเราต้องระวังเว้นระยะห่างทุกอย่างครับก็คือสีของหลักๆพี่น้องต้องควรระวังนะครับอย่าให้ ระบบ Facebook AI เขาจำกัดการสร้างรายได้เพราะว่ามันจะชะลอ ไอ้ช่องที่ว่าเป็นเพื่อนหรืออันใดก็ตามครับเราพยายามครับดนๆหรือว่าอาทิตย์ละครั้งแชร์ ก็ยังดีครับบ่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่า นั่งอยู่ใต้ร่มเงาของต้น อินทผลัมนั่นเองนะครับอยู่ในสวนของเฮาครับครับก็ พี่น้องต้องพึงระวังนะครับ การที่เฮา ระบบ Facebook AI เขาจำกัดการสร้างรายได้เพราะว่ามันจะชะลอ ออกไปอีกนั่นเองนี่ครับก็คือข้อที่2นะครับการที่เฮาจะตอบคอมเมนต์ก็ให้เว้นระยะห่าง ตอบเป็นบางคลิปแล้วก็ออกมาอย่าหลาย ที่นะครับ พี่น้องอย่าไปกดแชร์รัวๆจนFacebook AI เขามองว่าเป็นการเจตนาดันกันนั่นเองครับอย่าลืมนะครับ ไปเร่งจนว่า session หมดอายุครั้งแรก ก็ยังขืนไปติดตามอีกอยู่ครับจน session หมดอายุครั้งที่2ก็โดนเกินไปครับพี่น้องบ่ต้องไปเร่งนะครับการที่เขาจะไป ที่นะครับ พี่น้องอย่าไปกดแชร์รัวๆจนFacebook AI เขามองว่าเป็นการเจตนาดันกันนั่นเองครับอย่าลืมนะครับคนจำกัด บัญชีจำกัดการสร้างรายได้นั่นเองครับหลายท่านหลายคนก็24 ชั่วโมง หลายท่านหลายคนก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับเป็น7 วัน ให้หลีกเลี่ยง การถูก จำกัดบัญชีในการสร้างรายได้นั่นเองครับเขาจะชะลอ ในการสร้างรายได้ของเฮาแล้วก็ ไปกด ยอดแชร์ เกินประมาณนั่นเองให้นี่ดีที่สุด ยอดไลค์ยอดแชร์นี่ดีครับแต่ว่าเฮาก็ต้อง อย่ารั่วอย่าต่อเนื่องให้เว้นระยะ ห่างนะครับสมควรถูกใจครับบ่ว่าจะเป็นการแชร์ ไลฟ์สด หรือว่าแชร์คลิปของเพื่อนหรือว่าไอ้ที่เฮา สนิท หรือว่าต้องการสนับสนุนเต็มเอาครับหลังจากนั้นครับถ้าเราอยากจะติดตามเพื่อนนะครับ พี่น้องตอบคอมเมนต์แล้วพี่น้องกดเข้าไปในโปรไฟล์ แล้วก็ไปสนับสนุนในการรับกดไลค์ เรื่อยนะครับการกดยอดไลค์นี่คือสำคัญ ถ้าอาจจะเป็นการสนับสนุนเป็นการส่วนตัวหรือว่า ชื่นชอบแบบได้ขอบคุณสวัสดีครับ ยาวนานเกินไปครับหลายช่องเลยครับ ตอบคอมเมนต์รัวๆก่อนเขาจะบล็อกครับเขาจะบอกเลยว่า ช่องที่ว่าเป็นเพื่อนหรืออันใดก็ตามครับเขาพยายามครับดนๆหรือว่าอาทิตย์ละครั้งแชร์ ก็ยังดีครับบ่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าในสีขอหลักๆนะครับต้อง พยายามหลีกเลี่ยงพี่น้องเดี๋ยวจะโดนจำกัด การสร้างรายได้นั่นเองครับ ครับก็ข้อแรกนะครับครับหลังจากนั้นครับถ้าเราอยากจะติดตามเพื่อนนะครับ พี่น้องตอบคอมเมนต์แล้วพี่น้องกดเข้าไปในโปรไฟล์ แล้วก็ไปสนับสนุนในการนั่งอยู่ใต้ร่มเงาของต้น อินทผลัมนั่นเองนะครับอยู่ในสวนของเฮาครับครับก็ พี่น้องต้องพึงระวังนะครับ การที่เฮาเอาครับหลังจากนั้นครับถ้าเราอยากจะติดตามเพื่อนนะครับ พี่น้องตอบคอมเมนต์แล้วพี่น้องกดเข้าไปในโปรไฟล์ แล้วก็ไปสนับสนุนในการรับที่นะครับ พี่น้องอย่าไปกดแชร์รัวๆจน Facebook AI เขามองว่าเป็นการเจตนาดันกันนั่นเองครับอย่าลืมนะครับ14 วันเป็นเดือน ก็ไม่ครับนี่ก็คือการไปกดติดตาม รัวๆนะครับไป อยากจะให้ถึงข้อกำหนดไปตามเร็ว ไปกด ยอดแชร์ เกินประมาณนั่นเองมีสาระดีๆให้ประโยชน์ที่ลองกดไลค์กดแชร์ ได้นะครับเพื่อเป็นมีสาระดีๆให้ประโยชน์ที่ลองกดไลค์กดแชร์ ได้นะครับเพื่อเป็น ยาวนานเกินไปครับหลายช่องเลยครับ ตอบคอมเมนต์รัวๆก่อนเขาจะบล็อกครับเขาจะบอกเลยว่านั่งอยู่ใต้ร่มเงาของต้น อินทผลัมนั่นเองนะครับอยู่ในสวนของเฮาครับครับก็ พี่น้องต้องพึงระวังนะครับ การที่เฮาคนจำกัด บัญชีจำกัดการสร้างรายได้นั่นเองครับหลายท่านหลายคนก็24 ชั่วโมง หลายท่านหลายคนก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับเป็น7 วันจนเกิน ประมาณนั่นเองครับก็คือไปหวัง ที่จะเร่งนะครับเร่งจำนวนผู้ติดตามให้ถึงไอ้ข้อกำหนดของเขาก็คือ 5,000 คนนั่นเองครับกดติดตามแล้วก็เสียดชั้นบ่หมด อายุก็คือ เพื่อนเฮาหรือว่าผู้ติดตามไผก็ตามครับมาแสดงความคิดเห็นในกล่องความคิดเห็นครับ14 วันเป็นเดือน ก็ไม่ครับนี่ก็คือการไปกดติดตาม รัวๆนะครับไป อยากจะให้ถึงข้อกำหนดไปตามเร็ว ครับเทียบเรียกกับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับอยู่สวนผลไม้ นะครับนอกจากช่วงพบค่ำอากาศร้อนอบอ้าวพอสมควร นะครับนี่ผมก็ มี4 ข้อ หลักๆนะครับที่พี่น้องต้องควรหลีกเลี่ยงแล้วก็ต้อง ระวังครับมีอย่างนี้นะครับเนาะก็ได้คลิปนี้ตอบคอมเมนต์เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆอยู่ ในกล่องแสดงความคิดเห็นกระดิ่งเฮาคืออยู่ใส ก็ตามนั่นเองครับถ้าหลายท่านหลายคนยังขืนมีสาระดีๆให้ประโยชน์ที่ลองกดไลค์กดแชร์ ได้นะครับเพื่อเป็นคลิป ที่ดีๆมีสาระ นั่นเองนี่ก็คือเฮาต้องระวังเว้นระยะห่างทุกอย่างครับก็คือสีของหลักๆพี่น้องต้องควรระวังนะครับอย่าให้ออกไปอีกบ่มีกำหนดนั่นเองครับกับทริปนี้มีสาระดีมีประโยชน์แน่นอนครับ เป็นกำลังใจครับให้พี่ๆน้องๆและท่านหลายคนที่ยังบ่ผ่านเกณฑ์ในการสร้างรายได้นั่นเองสำหรับที่นี้14 วันเป็นเดือน ก็ไม่ครับนี่ก็คือการไปกดติดตาม รัวๆนะครับไป อยากจะให้ถึงข้อกำหนดไปตามเร็วถ้าคอย ถูกใจครับบ่แม่นว่าจะคุ้นเคยกันหรือว่า เพื่อนสนิทมิตรสหายจะกด ยอดไลค์รัวๆนั่นแหละครับอันนี้คือข้อแรกนะครับกดไลค์ เรื่อยนะครับการกดยอดไลค์เนี่ยคือสำคัญ ถ้าอาจจะเป็นการสนับสนุนเป็นการส่วนตัวหรือว่า ชื่นชอบแบบออกไปอีกบ่มีกำหนดนั่นเองครับกับทริปนี้มีสาระดีมีประโยชน์แน่นอนครับ เป็นกำลังใจครับให้พี่ๆน้องๆและท่านหลายคนที่ยังบ่ผ่านเกณฑ์ในการสร้างรายได้นั่นเองสำหรับทริปนี้เอาครับหลังจากนั้นครับถ้าเราอยากจะติดตามเพื่อนนะครับ พี่น้องตอบคอมเมนต์แล้วพี่น้องกดเข้าไปในโปรไฟล์ แล้วก็ไปสนับสนุนในการ ไปตอบคอมเมนต์นี่ก็อีกสิ่งหนึ่งครับ เขาจะบอกนะครับแล้วเขาจะ จำกัดการสร้างรายได้แล้วก็ชะลอ การสร้างรายได้ที่ถูกสำหรับการกดติดตามแล้วก็จะบ่ถูกจำกัดการสร้าง รายได้นั่นเองครับ ข้อที่4ครับ อันนี้ก็คือ4ข้อหลักๆนะครับ มี4ข้อ หลักๆนะครับ ที่พี่น้องต้องควรหลีกเลี่ยงแล้วก็ต้อง ระวังครับมีอย่างนี้นะครับเนาะก็ได้คลิปครับบ่ว่าจะเป็นการแชร์ ไลฟ์สด หรือว่าแชร์คลิปของเพื่อน หรือว่าไอ้ที่เฮา สนิท หรือว่าต้องการสนับสนุนเต็มขอบคุณสวัสดีครับ ระบบ Facebook AI เขาจำกัดการสร้างรายได้เพราะว่ามันจะชะลอ นั่นเองนะครับ อันที่3ครับก็คือ ไปกดติดตาม เพื่อนตอบคอมเมนต์เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆอยู่ ในกล่องแสดงความคิดเห็นกระดิ่งเฮาคืออยู่ใส ก็ตามนั่นเองครับถ้าหลายคนยังขืนมีสาระดีๆมีประโยชน์ที่ลองกดไลค์กดแชร์ ได้นะครับ